มาจากเวชลูเวนเนี่ยจริงๆยิงตั้งแต่ Kings Cup ถูกไหม
โอ้ผลงานดี ค่ะ
ใน FIFA Day ก็ยิงนะครับนี่ยังไม่นับสโมสรนะ
ครับ
ใช่
อ่าอ่า
คือฟอร์มเนี่ย peak มาเรื่อยๆ
กับบุรีรัมย์เองนี่ก็ถือว่าอ่ะเป็นคนสำคัญเลยนะคะ
ครับผม
ครับ
ที่ช่วยให้ไปต่อได้
ครับ
อืม
แล้วเนี่ยค่ะ ประตูที่เกิดขึ้นแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวรอดูน่าจะเก็บไว้ลง
ใช่
ครับ
อาจจะไม่รู้ว่าช่วงหลังหรือเปล่าต้องดูผลงานของทีมที่เกิดขึ้นวันนี้ด้วย
และร่างกายเลยนะ
อืม
อืม
โอ้รอบนี้ดูเปรี้ยมาก
เปรี้ยมาก
ใช่ใช่
คือบางคนถึงขนาดบอกว่าที่จริงแล้วบุรีรัมย์เนี่ย ต่างชาติหมด
ครับ อ่าเพราะ
ค่ะ
เพราะว่าแบงค์นี่
ว่ารวมสุพนัทเข้าไปด้วย
เป็นต่างชาติเหมือนกัน
คือมวลร่างกายทุกอย่าง
ครับ
วิธีการเล่นวิธีคิดโหทุกอย่างนี้คือเป็นแนวแบบยุโรปเลย
<laughs> ค่ะ
ครับผม
อืม
ดังนั้นเนี่ยน่าจะสร้างประโยชน์ได้เยอะนะครับไม่ว่าวัน
ครับ
ค่ะ
นี้อาจจะลงมาสำรองหรือว่าเราอาจจะมองไปต่อถึงเกมกับศรีลังกาก็ตาม
อ่ะก็อย่างที่ทุกทั้งสองท่านบอกเลยเรื่องแซวต่างชาติวันนี้แม้แต่พี่ทางอิรฟานดอเลาะ
ใช่
อืม
อืม
ก็แซวแบงค์สุพนัทใน ไอ จี ด้วยนะฮะคือถ่ายรูปกอดคอแล้วกันแล้วในแคปชั่นบอกว่าได้ตัวโอนสัญชาติมาแล้ว
ครับ
อ่า
แซวแซวสุพนัทนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แม่ร้ายจริงๆอ่ะไปดูกันต่อครับที่ Players to Watch ครับผู้เล่นที่น่าจับตามองของทีมชาติไทยครับ ต้องบอกว่ามามากกว่าหนึ่งแต่มาถึงห้าเลยนะฮะ
โอ้มีห้าคนเลยนะคะ
เรียงแผงกันมาเลยนะครับ
สุพนัทเหมือนตาชนาทิพย์สงกระสิน
อืม ครับ
นิโคลัสมิคเคลสัน
ครับ
โจนาธานเข็มดีนะคะวีระเทพป้อมพันธ์
อืม ครับผม อ่า
อ่ะ
ก็มีการใส่ตำแหน่งมาให้เลย
ใช
นะครับเผื่อใครยังไม่ทราบก็คือสุพนัทเนี่ยเขาลงว่าเป็น
่
right winger
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถเป็นกองหน้าได้ด้วย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ชนาทิพย์เนี่ยเป็น
อืม
attacking midfield นะครับ midfield ตัวรุกส่วนนิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวานะครับโจนาธาน center back แล้วก็วีรเทพป้อมพันธ์ก็เป็น midfield ตัวกลางนั่นเอง
อืม
นะครับ ก็จริงๆน่าจับตามองหลายคนมากกว่านี้แหละแต่ถ้าคัด
อืม
ใช่
มาแล้วห้าคนนี้ก็ถือว่าก็น่าจับตามองทุกคนเนาะ
ค่ะ
อืม
แม่แต่ถ้าเอาเฉพาะวันนี้
อ่าเฉพาะวันนี้
ก็คือคุณต้องมองโจนาธานก่อน
ใช่
ว่าวันนี้พอมายืนกับชินภัทร
เออ ค่ะ
บัดดี้ในราชบุรีถูกไหม
ครับ
อืม
หรือแม้กระทั่งมิกนิโคลัสมิเกลสันเนี่ยถ้าเกิดว่าอิชิอิไม่สับขาหลอกนะ
ใช่
อืม
เพราะว่าถ้าเอาตามตำแหน่งตอนนี้เล่นแบ็คขวา
แบ็คขวา
ในตำแหน่งเดียวกับโอบิโอเรนเซ่เนี่ย
ครับ
เขาน่าจะเล่นแบบแม่ด้วยความคุ้นชินมากขึ้นดังนั้นเนี่ยวันนี้การโจมตีด้านขวาเนี่ยน่าสนใจการประสานงานร่วมกับชานรงค์พรหมสิงแก้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้นิโคลัสส่วนเจกับแบงค์เนี่ยอ้าวแน่นอนแหละก็ก็เป็น
ครับ
key ในทีมชุดนี้อยู่แล้วทีนี้
ถูกต้อง
ครับ
ผมว่าอิชิคงประเมิน
อืม
ถ้าเกิดว่าเกมในครึ่งเวลาแรกเราทำได้เราเข้าทำได้ทุกอย่างลงตัวเนี่ยบางทีแบงค์กับเจเนี่ยอาจจะเก็บความสดไปเลยหรือเปล่า
อ่ะ
ใน
อืม
เล่นเกมศรีลังกา
การเจอกับศรีลังกาเลย
ครับผม
ทำนองนั้นครับ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวรอดูพาทิกุสตัฟสันด้วย
อืมอืม
เพราะว่าวันนี้ก็หน้าเป้าไป
ครับผม
อ๋อนี่คือเพิ่มให้ใช่ไหม
หนูเพิ่มให้
เพิ่มให้
เพิ่มเป็น player to watch เพิ่มให้
เพราะว่า อันเนี้ยคือห้าราย แต่ว่าพาทิกุสตัฟสันหนูก็แค่รู้สึกว่าเอาวันนี้ได้รับบทบาทในการยืนหน้าเป้า
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็
อ๋
อ่า
มีการผสมผสานกับแดนกลางด้วย
อ ครับ
อันเนี้ยหนูจับตามองเอง
นึกนึกว่าเป็น เอฟ ซี เหมือนกับสองท่านนั้นด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ทีมน้องเสื้อ